ดูนะคะ เมื่อวันก่อนระบายน้ำ ดูตอนนี้ ไม่ใช่แค่น้ำค่ะ ดินด้วยค่ะ ไม่สามารถออกจากประตูบ้านได้เลย ดูนะ แล้วทีนี้จะไปซื้อของหรือจะออกไปข้างนอกดูค่ะ ดูของ <laughs> บ่อยากจะพากจ้า
แต่ว่าส่วนออกมา ให้มันรถนั่นมันอยู่ผู้เดียวตายนะ ตาวิน ให้มันรถตาวิน
ไป เข็นไปวันนี้ <laughs> ยิ้มหน่อยยาย คุณยาย ยิ้มหน่อย ความลำบากของเฮาเนาะ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิว่าจั่งใดนะจ๊ะ มึง ซื้อดินมา มันบ่ได้ใช้แล้วดินนี่ มันไหลออกหมดแล้ว ดูคุณยาย โอ้ ดินแบบ มันไม่ใช่ดินที่แบบว่าแข็ง มันเหมือนดินทรายผสม พอเวลาฝนตก น้ำมันก็พัดเอาให้แบบมันไหลออก พอไหลออกปุ๊บอย่างเงี้ย ทางไหนที่มันคล้อยต่ำใช่ไหม มันก็ไหล ไหลลง สิ่งที่มันคล้อยต่ำก็คือ นี่แหละ ทางเข้าบ้าน เล่นแบบเปิดประตูอะไรไม่ได้เลย ทรายอุด เดินมาก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ที่เดินมาไม่ใช่ตัวเปล่าแล้วครับ แบกของเข้าบ้านอีกนะ เต็มหลังเลย ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ